เธอฮัลโหล
Hello Hello
นี่เธอ เอ๊ะที่ไทยคนเดิมป่ะ
ครับ
ไทยคนเดิมตัดผมใหม่
ใช่
เอ๊ะนี่วันนี้พาหลานมากินร้าน
ใช่
ชื่อว่าแสนแซบเธออยู่ที่สยามพารากอนชั้นอะไรนะเธอ
ชั้นสี
ชั้นสี่อ่านี่
่
อันนี้มากินผัดไทย อยู่ดูนี่ อันนี้ผัดไทยแบบใส่ไก่ไก่ไก่ทอด
ไก่ทอด
แล้วเมื่อกี้เป็นผัดไทยแต่ใส่แบบว่า
ผัดไทยใส่
หมู
หมู
อะไรนะหมูหมูทอด
แล้วก็ หมูทอด yeah
อ้าว วันนี้เธอเรามากินอาหารกันอร่อยมากกินกันแบบว่าง่าย ๆ เธอเพราะไม่รู้จะกินอะไร
yes
วันนี้นี่คือผัดไทยที่บอกว่าเป็นแบบว่ากากหมูทอดเธอ อร่อยมากเธอ ร้านนี้คือเป็นร้านที่ฉันกินประจำ
yes
นี่แต่หลานชายฉันจะไม่กินอะไรแล้ว จะกินอะไร
ข้าวเหนียว
อืม
ข้าวเหนียว
ทำไมจะกินแต่ข้าวเหนียวอ่ะ
กับหมู
ไม่ใช่หมูเขาเรียก
ไม่ใช่เหรอ
หมูย่างใช่ไหมของหมูย่างใช่
หมูย่าง
แต่นี่ยายกินอันนี้ไง
มีไก่ทอดกับ
ไก่ ไก่ทอดกับผัดไทย
ผัดไทย
แปลกดีเธอ ฉันไม่เคยกินเลย นี่คือครั้งแรก
เฮ้อ
นี่มะ
ดี
อร่อยเหรอ
ดูมันอร่อย
ดูน่ากิน
ดูน่ากิน ดูน่ากิน
ฮะ
Look good.
look good อะ
Look good.
โอเค นี่แต่ยายว่ามันอร่อยดี แล้วไม่ต้องปรุงด้วยเธอร้านนี้อร่อยนะ นี่
อือฮึ
นี่ร้านนี้ อ่า นี่ ดูสิ
Yes.
อ่ะ หลานกินอะไร เอาหลานกินไก่ไปก็แล้วกัน อ่ะ
This is ใหญ่มากอ่ะ
นี่ ก็ ก็กิน
นั่นแบบ
เอากินผักไม่กินผักเหรอ
ไม่
โอ้ยหลานฉันไม่กินผักอีก
<laughs>
อ่ะเด้อเด็กอะไรไม่กินผักแต่ทำไมตัวโต นี่ไก่ทอดอร่อยปะไม่ใช่ไก่ทอดไก่อะไร
นี่มันเป็นไก่ย่างไก่ปิ้ง
ไก่ปิ้ง ใช่ปะไก่ปิ้งคือแบบว่า
ไก่ย่างไก่ย่าง
chicken
ไก่ย่าง
เป็นไก่ย่าง
ไก่ย่าง
โอเค นี่กินแต่ข้าวเหนียวอะเธอหลานฉันไม่กินข้าวกินอะไรเลยกินแต่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกับไก่ย่าง
ข้าวเหนียวคือ sticky rice ไง
ใช่
ใช่ป่ะ you กินแต่นั้นใช่ป่ะ
Yes.
เออ
Yeah.
เนี่ยดูสิเธอ ฉันกินไปไม่เลิก นี่ผัดไทยฉันผัดไทยที่นี่มีหลายแบบมากเลยเธอมีผัดไทยแบบว่า
อือฮึ
เป็นแบบว่า หมูหมูทอด เป็นผัดไทยไก่ทอด เป็นผัดไทยแบบว่า
ธรรมดา
ธรรมดาก็มีแล้วก็มีแบบเป็นแบบว่ากากหมูทอด แล้วก็แบบมีอะไรอีก
ใช่
นี่ เดี๋ยวมีอีกกับข้าวมีอีก นี่ยายสั่ง อันนี้อะไรคอหมูย่าง
หมูย่าง
อันนี้อยู่กินคอหมูย่างกินเป็นเหรอมันเผ็ดนะ
เผ็ด แต่กินได้
กินได้เหรอ
ใช่
อืมเธอฉันไม่ค่อยคุ้นกับหลานฉันเลยหลานฉันตัดผมสั้นอะ
<laughs>
แต่หล่อนะเอ้ชมหลานตัวเอง
ไม่
ฮะ
It's new.
It's new เหรอ
It's new.
New hair
It's it's a bit weird.
but you like it?
Uh,
ชอบไหม
maybe maybe นิดหน่อยนิดหน่อย
Maybe อ่ะ นิดหน่อยอ่ะงั้นยายกินข้าวเหนียวก็แล้วกัน <laughs> อย่าไม่พูดด้วยอ่ะเธออ่ะเธอต่อไป
<laughs>
อันนี้อะไรเนี่ยอ่ะต่อไปนะเธอนี่กับข้าวมีอันนี้แล้วนะ ยังมีอีกยังไม่จบจ้ะนี่ อันนี้มี อันนี้เป็นข้าวอะไรนะข้าวอะไรนะลูกบอล
ข้าว ข้าวผัดแหนมข้าวผัด
ข้าวผัดแหนมข้าวผัดแหนมใส่ปลาเค็ม
อ๋อผัดเค็ม
เป็นแหนมใส่ปลาเค็มอร่อยมากแล้วอยู่เป็นเหมือนข้าวผัดแบบว่าข้าวผัดเด็ก ๆ แต่ใส่แหนมกับปลาเค็มไทยกินเอาดูดูท่าเธอกินในไทย
right
ไทยทำไรอะลูกอะ
ครับ อ๋อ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 
โอ้ยกินไปเคี้ยวไปเธอ นี่ได้ไม่ได้นะ กินไปเคี้ยวไปแล้วพูดไปไม่ได้
<laughs>
นี่ ยายกินไม่เลิกเลยดูสินี่ เดี๋ยวยายมีของดีอร่อยจะให้ดูดูนี่ ตอนนี้ยายรออาหารอยู่
ครับ
นี่ นี่ไงนี่ผัดกะเพรา
โอ้
กะเพราไข่นะแล้วก็อันนี้คือแบบว่า อันนี้คือนี่ยายชอบกินมาก อันนี้คือหมี่ผัดกระเฉดใส่กุ้ง แต่มันเป็นเผ็ดนิดนึงนะ
เผ็ด
เผ็ดแต่ว่าอร่อย
ใช่
อันนี้อร่อยอันนี้
เผ็ดแต่อร่อย
ยายชอบกินมาทีไรต้องสั่งกินเลยที่ร้านแสนแซ่บ
อือฮึ
อยู่ที่ชั้นสี่
พารากอนสยามพารากอน
ใช่สยามพารากอนใช่ เนี่ย อร่อยมากเธอ
yes
นี่ มันอร่อยจริงๆ นี่คือเส้นหมี่เขานุ่มมากเธอ แล้วแบบว่าเป็นแบบ
very thin
thin very thin ใช่แล้วก็แบบว่านุ่มอร่อยอ่ะอยู่
ใช่ใช่ อร่อย
นี่ อันนี้ก็ผัด นี่ผัดกะเพรา แต่อันนี้ไอไอว่ากินไม่หมดแล้วจะให้ห่อกลับบ้าน
<laughs>
อ่ะ เธอทุกคนของน่ากินอย่างนี้เธอมานะ ร้านแสนแซบนะที่สยามพารากอนชั้นสี่แต่หลานฉันกินไม่เลิกเลย
ชั้นสี่ ครับ
บ๊ายบา
บาย
ย